สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิ เขต 3 ตั้งอยู่บนถนนชัยภูมิสีคิ้ว ตำบลหนองบัวใหญ่ อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ มีพื้นที่รับผิดชอบ 6 อำเภอ จำนวนสถานศึกษา 190 แห่ง นักเรียน 24,032 คน บริหารงานโดยนายนิวัฒน์แก้วเพชร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิ เขต 3 สิบเอกสมเกียรติ บุญสูงเนิน นายสมพร พุทธิกลาง นายสมใจ ผิวสา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิ เขต 3 วิสัยทัศน์หน่วยงาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิ เขต 3 เป็นองค์กรคุณภาพ จัดการศึกษาพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีสมรรถนะ และมีความสุข สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 ได้จัดตั้งศูนย์ความปลอดภัยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 เพื่อขับเคลื่อนการเสริมสร้างความปลอดภัยให้แก่ นักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษา ภายใต้กรอบแนวคิด ความปลอดภัยรอบด้านในโรงเรียน ประกอบด้วย 3 เสาหลักคือ 1. ด้านอาคารสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวกในโรงเรียน 2. ด้านการบริหารจัดการภัยพิบัติในสถานศึกษา 3. ด้านการศึกษาด้านการลดความเสี่ยงการรู้รับปรับตัวจากภัยพิบัติ และภายใต้ขอบข่ายความปลอดภัยของสถานศึกษา 4 กลุ่มภัย ดังนี้ 1. ภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ 2. ภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ 3. ภัยที่เกิดจากการถูกละเมิดสิทธิ์ 4. ภัยที่เกิดจากผลกระทบทางสุขภาวะทางกายและจิตใจ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 มีมาตรการสร้างความปลอดภัยให้กับสถานศึกษาในสังกัด มุ่งเน้นให้เกิดความปลอดภัยต่อนักเรียนครู และบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนให้การช่วยเหลือ ได้มีการจัดตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือนักเรียน ที่เดือดร้อนจากภัยต่างๆ และประสบภาวะยากลำบากในการดำเนินชีวิต ทั้งทางร่างกายและจิตใจ พร้อมทั้งมีเจ้าหน้าที่กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาลงพื้นที่ให้คำปรึกษาให้กำลังใจ สอบถามสภาพปัญหาที่เกิดขึ้น และทำการประสานหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ให้ดำเนินการช่วยเหลืออีกทางหนึ่ง นอกจากนั้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 ยังได้จัดอบรมให้ความรู้แก่ครูนักจิตวิทยาประจำโรงเรียน เพื่อเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำให้กำลังใจแก่นักเรียนในโรงเรียนที่ประสบปัญหา และคอยเสริมสร้างประสบการณ์เพื่อให้เกิดทักษะ ในการป้องกันภัยต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้น